สวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนเลย ฮัลโหล everyone เนาะ ฮัลโหล everyone เลย อุ๊ย แจ้งเตือนใช่ไหมอ่ะ แจ้งเตือนใช่ไหมอ่ะ ดีจัง ดีจัง <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน กด เอ่อ กดไลฟ์สดปุ๊บ แชทเข้าปั๊บ เออ เอาสิ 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 <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดี อ่า เพื่อนๆที่รักทุกคนเลยที่ อ่า ที่รู้จักกับหนุ่ยแล้วก็ที่ได้มากดติดตามเพจ อ่า เอ็น ยู ไอ วาย ก็คือคำว่าหนุ่ยเนาะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าก็คือหนุ่ยก็ตั้งไปตามเขาเรียกว่าไงอะอะไรที่แบบจำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะได้แบบเออจำง่ายดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราหาหรือว่าเวลาอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรา search อะมันก็จะเข้าแบบมันก็จะเข้ากันง่ายดีเนาะ ใครเอ่ย
បង collagen មាន promotion ណាត់បង
เมียนไฮโอนเมียนเมียนเมียน เนาะอ่าก็เอ่อหนุ่ยอาจจะไลฟ์เพจนั้นบ้างเพจนี้บ้างแต่คือหลักๆแล้วหลักๆแล้วหนุ่ยอ่ะสร้างเพจมาเพื่อสำรองเรื่องการขายด้วยแล้วก็อ่าออกมาพูดเรื่องคนอ้วนในในรูปแบบที่ตัวเองเป็นเนาะเออการให้กำลังใจคนอ้วนที่แบบเรารู้สึกว่าคนอ้วนหลายๆคนยังรู้สึกว่าตัวเองอ้วนแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่าไม่มีกำลังใจโดนคำดูถูกโดนคำติฉินว่าอุ๊ยอ้วนแล้วทำอย่างนี้อย่างงู้นได้ยังไงอะไรเงี้ยเพจหลักๆของหนุ่ยเลยคือหนุ่ยอาจจะออกมาพูดในเรื่องแบบนั้นนะจ๊ะเนาะแล้วก็โครงการข้างหน้าของหนุ่ยก็คือจะมีการแบบเอาเสื้อผ้าของตัวเองแบบที่ที่เราใส่อยู่แล้วที่แบบเป็นสไตล์ของหนุ่ยนะทุกคนต้องทุกคนต้องเข้าใจว่าหนุ่ยอ่ะต้องทำอะไรที่เป็นสไตล์ตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนอ้วนอ่ะ คนอ้วนอ่ะมันจะหาความมั่นใจอ่ะ หนุ่ยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่เราจะเป็นคนมั่นใจได้เราก็ต้องหาอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกเราทำแล้วเราสบายใจเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเออนี่แหละคือตัวตนของเราอะไรประมาณนี้เนาะ หนุ่ยไม่ได้แชร์ตัวเองใช่ไหมทุกคน หนุ่ยขอแชร์ตัวเองนิดนึงนะอืม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะเอ่อคือไม่อยากให้ทุกคนอ่ะมามากล่าวโทษตัวเองแบบอุ้ยก็เนี่ยมึงทำไม่ได้ก็เพราะมึงอ้วนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดวันเนี้ยถ้าเกิดวันเนี้ย เราเขาเรียกว่าไงอ่ะอ่า ตีไปซะว่าเอ่อถ้าเกิดมันมีคนที่เขาเอ่อไม่ได้หุ่นเหมือนเราแล้วเขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจเหมือนเรา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยแต่มันไม่ชัดอะทุกคนจ๋าเออมันไม่ชัดอะ มันมันมันจะมีนะคนที่หุ่นดีแต่เขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นคนที่ที่อ้วนแล้วหนูอยากให้คิดว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นในรูปแบบของตัวเราเองก็คือเราเป็นแบบเนี้ยในในรูปแบบของตัวเราเองแบบเนี้ยให้ให้ลืมไปเถอะว่าเอ้ยเอ่อให้ไม่ใช่ให้ลืมแต่ให้ยอมรับ ให้ยอมรับให้ยอมรับให้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอ่ะเออให้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นเนาะให้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ เอออุ้ยหนูกดผิดอะทิ้งก่อน ให้ยอมรับว่าถ้าเกิดวันนี้เรายอมรับตัวเราเองได้ว่าเอ้ยเราอ้วนอะเราอ้วนแล้วแล้วเรายอมได้เออฉันอ้วนแล้วแล้วทำไมอะเออฉันอ้วนแล้วแต่ฉันก็สามารถที่จะแบบ ทำอะไรก็ได้หรือฉันอ้วนแล้วฉันก็มีความมั่นใจได้ฉันก็สามารถที่จะทำแบบนู้นแบบนี้เหมือนอย่างที่คนอื่นทำได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้แชร์ตัวเองเนาะอันนี้แชร์ตัวเองอืมเนาะนั่นแหละก็คือเอ่อถ้าเกิดเรามัวมามานั่งคิดว่าเอ่อสมมุตินะสมมุติว่าวันนี้มันมีคนที่เขาหุ่นดีหุ่นดีมากเลยแต่เขาไม่ได้มีความมั่นใจ อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกมันไม่ใช่มันอาจจะมีส่วนที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นแต่ในเมื่อวันนี้เราเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็เอ่อยอมพอยอมรับเสร็จอะเราก็ต้องเขาเรียกว่า เอ่อ ทำให้ตัวเองอะมีความสุขในรูปแบบของตัวเราเองได้วันนี้ถ้าหนุ่ยรูปร่างแบบนี้ถ้าหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยอ้วนขนาดเนี้ยแล้วหนุ่ยเอ่อกล่าวโทษตัวเองไปหมดซะทุกอย่างเลยว่าเออฉันไม่สวยฉันอ้วนฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยจะไม่มีวันที่แบบมานั่งมีความสุขหรือโพสต์เกี่ยวกับพลังงานบวกๆอย่างที่แบบทุกคนเห็นคือในหน้าฟีดของหนุ่ยหนุ่ยจะไม่มีเรื่องลบเลยนี่คือสิ่งที่หนุ่ยทำมาในระยะเวลาเจ็ดปีได้แล้วที่หนุ่ยไม่เคยโพสต์ลบหรือไม่เคยโพสต์แบบตำหนิไม่เคยโพสต์ลบไม่เคยโพสต์ตำหนิอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่า หนุ่ยพยายามที่จะเทรนตัวเอง พยายามที่จะเทรนตัวเองเพื่อให้อยู่ในด้านพลังงานที่ดี เพราะพลังงานที่ดีเรา ใช่รอบตัวเราเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งอะที่ที่แบบมันช่วยเราได้มากๆเลยคือความคิดของตัวเราเองนี่แหละคำพูดของตัวเราเองนี่แหละอันนี้เรื่องจริงทุกคนเนาะเนี่ยที่หนุ่ยสร้างเพจมาหนุ่ยก็สร้างมาเพื่อแบบรองรับในเรื่องที่แบบเราจะออกมาพูดให้กำลังใจแล้วหนุ่ยมีมี โครงการหรือหนุ่ยมีแบบสิ่งที่หนุ่ยอยากจะทำอีกก็คือ หนุ่ยอยากจะเอาเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่แล้วแต่ยังสภาพแบบดีมากๆสภาพนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเออถ้าถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนุ่ยก็จะตีไปเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหนุ่ยใส่เสื้อผ้าแบบว่าไม่ได้ช้ำไม่ได้ช้ำแล้วหนุ่ยไม่ได้ซักเครื่องหนุ่ยซักมือเสื้อผ้าทุกตัวหนุ่ยถนอมเพราะอะไรเพราะว่าเสื้อผ้าคนอวบอ้วนถามว่าหาซื้อยากไหมหาซื้อไม่ยากแต่จะให้ใส่แล้วเข้ากับตัวเราจะให้ใส่แล้วเกิดความมั่นใจค่อนข้างที่จะหาร้านที่จะยาก ความรู้สึกตัวเองหนุ่ยก็เคยช็อปช็อปมาตามโลกออนไลน์ที่เราคิดว่าเขาบอกว่าเอ้ยน้ำหนักเท่านี้นะส่วนสูงเท่านี้ใส่ตัวนี้แล้วจะสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราเอามาใส่แล้วมันไม่โอเคนั่นหมายความว่า คือคือ เขาเรียกว่าไงอะ มันมันไม่เข้าแก๊ปอะมันมันไม่เข้ากับตัวเราเออบางร้านแบบดูเรียบหรูแต่พอเราเอามาใส่แล้วมันมันไม่ใช่มันไม่โดนเรามันไม่โดนเราเพราะเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วมันไม่ใช่ตัวเรามันมันทำไมใส่เสื้อผ้าตัวนี้แล้วเราไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเออหนุ่ยก็หาร้านอยู่นานเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะเจอร้านเสื้อผ้าที่เราชอบเพราะฉะนั้นหนุ่ยใส่เสื้อผ้าหนุ่ยค่อนข้างที่จะดูแลค่อนข้างที่จะรักษาเพราะรู้สึกว่าคนอ้วนอย่างเราอ่ะเราจะหาซื้อร้านร้านร้านที่ถูกใจ แบบ ใส่แล้วอุ้ยมันโดนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหายากเออแล้ว เราซื้อเราซื้อเราก็ไม่ได้รู้ว่าเออเขาส่งมาเนี่ยมันจะโอเคไหมมันจะดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราฉันใส่แล้วฉันจะดูดีไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ดูดีในที่นี้หมายความว่าเราเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเออฉันใส่แล้วฉันดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหนุ่ยจะ เก็บรักษาไว้ค่อนข้างดีเพราะว่า คือไม่เคยปั่นผ้าเลยเพราะว่ากลัวมันช้ำเป็นคนที่มีเครื่องซักผ้าก็ไม่ใช้ซื้อเครื่องซักผ้าสองครั้งแล้วนะซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้เพราะรู้สึกว่าคอมันจะยานอะไรอย่างเงี้ยเวลาอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครสำหรับคนที่เขาชอบปั่นผ้าอะไรเงี้ยนั่นคือมันมันเป็นอะไรที่เขาชอบบางคนเขาไม่ชอบซักผ้า นั่นคือความไม่ชอบของเขาสวัสดีจ้าน้องเนยสวัสดีค่ะเออ <laughs> ขอบคุณนะที่เสียสละเวลามาเม้นทักทายพี่หนุ่ยเออเออวันนี้พี่หนุ่ยออกมาแบบออกมาแบบให้กำลังใจคนที่เขาแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบเอ้ยฉันอ้วนแล้วฉันจะต้องแบบใส่เสื้อผ้าแบบไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าการลดความอ้วนมันไม่ได้ลดได้ภายในหนึ่งวันสองวันเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณมานั่งตั้งแง่ว่าวันนี้ฉันอ้วนฉันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยในโลกใบนี้ให้คุณคิดสมัยอืมให้คุณคิดสมัยเนาะ คนอ้วนที่เขาทำได้แบบหลายๆอย่างก็มีหนุ่ยย้ำว่าอ้วนแล้วต้องไม่มีโรคอ้วนแล้วต้องแบบ ไม่ใช่ว่าอ้วนจนเดินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเอออย่างหลายๆคนที่เขาไปสมัครงานเขาบอกว่าถ้าเป็นคนอ้วนนี่เขาไม่รับ ถ้าเป็นคนอ้วนนี่เขาไม่รับเพราะเขารู้สึกว่าคนอ้วนทำอะไรไม่มีความคล่องแคล่วทำอะไรทำอืดทำช้านั่นหมายความว่าบุคลิกของคุณน่ะ ที่เวลาที่ไปสมัครงานหรืออะไรก็ตามทีคุณต้องไปทำอะไรแบบที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองและคุณต้องแบบทำอะไรแบบ เอื่อยๆเฉยๆแต่นี่หนุ่ยบอกเลยว่าในตัวหนุ่ยอ่ะมันไม่มีมันไม่มีแบบนั้นแบบทำอะไรเอื่อยๆเฉยๆหนุ่ยไม่เคยมีเนาะอืมนั่นแหละหนุ่ยก็จะออกมาแบบ เอาเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่และรักษาไว้ออกมา ออกมาแบบอ่ะแบ่งปันกันใส่หมายความว่าหนุ่ยจะออกมาอ่ะ ให้ในราคาที่ถูกๆเออให้ในราคาที่ถูกๆหนุ่ยบอกเลยว่าเสื้อผ้าคนอวบอ้วนเนี่ย ไม่มีหรอกที่แบบราคาแบบ ราคาแบบถูกมากๆใช่อาจจะมีแต่หนุ่ยใส่แล้วมันไม่ได้เข้าแก็บกับหนุ่ยเพราะว่าหนุ่ยทั้งสูงทั้งตัวใหญ่แขนขาหนุ่ยยาวไปหมดเพราะฉะนั้น หนุ่ยไม่ได้หมายความว่าเอ่อของถูกแล้วใส่ไม่ดีนะไม่ใช่แต่มันไม่เข้ากับตัวเราเพราะ บางทีอะหุ่นของเรามันไม่ได้อ้วนเฉยๆแต่มันสูงด้วยบางคนเขาอ้วนๆเตี้ยๆอะคือเสื้อผ้าคนอ้วนมันมีหลายแบบมันมีทั้งอ้วนๆเตี้ยๆมันมีทั้งคนอวบสูงรูปร่างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคนบางคนเขาไม่ได้อ้วนนะแต่กระดูกเขาโครงสร้างเขามันใหญ่เออนั่นแหละเออหนุ่ยก็จะแบบคัดออกมาแล้วก็จะส่งต่อในราคาที่ถูกๆแล้วก็แบบอ่ะขายแบบอ่ะเทแบบเขาเรียกว่าไงอะหนุ่ยก็ต้องการเอาของใหม่เข้ามาหมายความว่าเราก็อยากจะช็อปแบบช็อปเอาของใหม่เข้ามาหนุ่ยบอกได้เลยว่าเสื้อผ้าหนุ่ยไม่ช้ำไม่มีช้ำเพราะว่าเพราะว่าหนุ่ยไม่ได้ใส่ออกไปทำงานแบบ แบบสะบักสะบอมออกไปทำงานแบบเออ เขาเรียกว่าไงอะ ออกไปลุยหรือออกไปอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยใส่ส่วนมากก็คือใส่ไลฟ์สดใส่ส่วนมากคือใส่อยู่ในบ้านไลฟ์สดถ่ายรูปแค่นี้แค่นี้จริงๆเออไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ใส่ออกไปแบบไปนั่งรถทำงานออกนอกบ้านอะไรเงี้ยหนุ่ยไม่ได้ทำแบบนั้นหนุ่ยไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วเสื้อผ้าหนุ่ยมันจะไม่ช้ำเลยอีกอย่างคือขนาดซักผ้าหนุ่ยยังไม่ได้ใช้ผงซักฟอกเลยนะทุกคนไม่ได้หมายความว่าผงซักฟอกไม่ดีนะแต่หนุ่ยต้องการที่จะดูแลเสื้อผ้าแบบให้มันแบบ เขาเรียกว่าไงทะนุถนอมมันให้มากที่สุดเออแบบดูแลเขาให้ดีที่สุดให้เขาได้อยู่กับเรานานที่สุดก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาส่งต่อแต่ทีเนี้ยหนุ่ยลองเข้าไปศึกษาดูแล้วบางทีมันเยอะพอมันเยอะแล้ว มันจะกลายเขาเรียกว่าไงอะสู้เอาออกมาแบ่งปันกันใช้ดีกว่าเออขายแบบ ราคาเหมาเหมาส่งอะไรอย่างเงี้ยเหมาส่งหกสิบเก้าบาทเอากี่ชุดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเนาะหนุ่ยก็จะเออลอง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 จะจะลองไปไล่ดูในอ่า ในกลุ่มในกลุ่มที่เขาเอ่อขายเสื้อผ้ามือสองสาวอวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้หนุ่ยไปศึกษามานะหนุ่ยอยากจะบอกว่าคนอ้วนเนาะคนอ้วนให้คุณไปหาสไตล์ให้คุณไปหาแฟชั่นไหนก็ได้ที่โดนใจให้คุณไปหาแนวทางหรือเขาเรียกว่าไอดอลเออไปหาไอดอลหนุ่ยกว่าหนุ่ยจะหาเจอมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคนกว่าเราจะหาไอดอลของเราเจอกว่าเราจะหาเส้นทางที่เราจะเดินเจอเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะเราก็ศึกษาดูไปเรื่อยๆว่าเราชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะคุณก็จะเจอคุณจะเจอมันคุณจะเจอมันมันมันอยู่ที่ว่าเรามองหามากแค่ไหนเท่านั้นเองเรามองหามากแค่ไหนเท่านั้นเองจริงๆเนาะไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากไปกว่านั้นจริงๆจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะ เนาะอันนี้หนุ่ยมาไลฟ์อันได้เอ่อสิบสามนาทีเนาะอ่า มาบอกเพื่อนๆไว้เผื่อว่า ใครที่แบบอวบอ้วนเหมือนหนุ่ยอยากจะ อยากจะเอ่ออยากจะให้หนุ่ยส่งต่อเสื้อผ้าแบบราคาถูกๆ เป็นเสื้อผ้าที่หนุ่ยหนุ่ยรักหนุ่ยดูแล หนุ่ยดูแลอย่างดีเออแล้วหนุ่ยจะส่งต่อแบบในราคาที่ถูกๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถที่จะทักมาสอบถามหนุ่ยได้นะเออการที่จะเอ่อหา คือคือถ้าคุณคุณเป็นสมมุตินะ ถ้ามองเห็นว่าหุ่นเป็นเหมือนหนุ่ยสามารถใส่ได้เลยหนุ่ยสูงร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยน้ำหนักหนุ่ยอยู่ที่เก้าสิบโลน้ำชั่งนานละชั่งนานละเก้าสิบหกแล้วมันก็ลดลงมาเหลือเก้าสิบห้า คือคือมันจะขึ้นขึ้นลงลงระหว่างเก้า เก้าสิบหก จนมาถึงแปดสิบห้าอะไรเงี้ยมันจะขึ้นขึ้นขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยหนุ่ยคิดว่ามันคงไม่ลงไปกว่านี้แล้วแหละเออ แล้วเสื้อผ้าที่หนุ่ยใส่อะทุกคนในระยะเวลาสองปีที่แบบเราตามดูไอดอลเราตามดูแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคลั่งไคล้เกี่ยวกับการสไตล์การแต่งตัวแบบสาวมั่นอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยก็เพิ่งจะเจอเมื่อเมื่อสองปีเนี่ยเมื่อสองปีนี้เองเมื่อสองปีนี้เองแล้วก็มันบวกกับพอเรามีผิวที่ดีมันก็เลยส่งเสริมให้เรา ทำให้เราแต่งให้เรากล้าแสดงออกด้วยความมั่นอกมั่นใจยิ่งขึ้นอืมรวมทั้งเสื้อผ้ารวมทั้งผิวรวมทั้ง บุคลิกทุกอย่างเลยมันมันมันรวมกันมันผลักดันทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้นอันนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆมัน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันปฏิเสธไม่ได้มันปฏิเสธไม่ได้เลยเออเนาะอืม เนาะหนุ่ยขอบคุณมากๆนะที่ ถ้าทุกคนจะ เม้นทักทายขอบคุณทุกๆทุกๆเพื่อนเอ่อทุกๆคนที่แบบมาเม้นทักทายขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ทุกๆการเป็นกำลังใจขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะเนาะวันนี้ไปแล้วเออมาส่งข่าวว่าจะเอาเสื้อผ้ามือสองของหนุ่ยนี่แหละคือไม่ได้ไปเอาที่ไหนแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งหนุ่ยจะไปเอาที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยก็จะแจ้งเนาะหนุ่ยเสียดายมากที่เมื่อก่อนไม่เคยเก็บเสื้อผ้า หมายความว่าเวลาที่ใส่มาสักพักหนึ่งปีหนึ่งเราจะพับแล้วเราก็จะเอาไปให้คนอื่นการให้คนอื่นน่ะเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราให้ไปใช่เราให้ไปแล้วแล้วแต่เขาจะไปทำอะไรแต่เรามาคิดถึงเสื้อตัวนั้นเราซื้อเพราะความรักเราเรารักจริงๆเราชอบจริงๆกว่าที่เราจะได้เสื้อตัวนั้นมาแต่พอเราเอาไปให้คนคนนี้เราคิดว่าเราเราปรารถนาดีกับเขาเขาไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราให้และมันกลับกลายว่าสินค้าเอ้ยมันกลับกลายว่าเสื้อผ้าของเราอ่ะมันจะดูแบบด้อยค่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ในตัวในในใจของเราอ่ะเรารักเสื้อผ้าเรามากอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยก็เลยมานั่งนึกว่าเอออย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแหละคนที่เขาชอบสไตล์เดียวกันกับเราแล้วเขาก็จะแบบ เขาจะเห็นคุณค่าแม้เราจะส่งต่อในราคาที่แบบ แบบ ในราคาที่ พื้นๆมากแต่เขาพอเขาได้ไปแล้วเขาจะรักเขาจะรู้สึกว่าอุ้ยเนื้อผ้ามันดีเนาะอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณค่ามันก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยมานั่งนึกแล้วหนุ่ยยังคิดเลยว่าอุ้ยไม่ไม่น่าให้บางทีหนุ่ย เอาไปเป็นห้าลังหกลังอย่างนี้เลยก็มีนะเออมีนะเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยจริงๆนะเออเรายังมารู้สึกแต่ว่าเออมันแล้วไปแล้วเราจะได้รู้ไงว่า ตอนเนี้ยโลกออนไลน์มันสามารถที่จะทำให้เราอะได้มาส่งต่อแบบนี้ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะมันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งทุกคนเนาะก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันเออมันก็เลิศอยู่เนาะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจากที่รักจ๋าแล้วเจอกันใหม่นะกับหนุ่ยการะเกดจ้าเออบ๊ายบาย อ้าว